ลอง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ชัยศรีเสน่ห์ ห้องแมคคาทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมาอธิบายการบ้าน ให้ออกแบบระบบปรับอากาศโดยใช้ Fuzzy logic นะครับ ครับ Input ผมให้เป็นอุณหภูมิ อัตราการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิต่อจำนวนคนนะครับ Output เท่ากับเปอร์เซ็นต์การทำงานของคอมเพรสเซอร์ครับ แล้ว Linguistic Variable ผมกำหนดตัวแปรให้ x เท่ากับอุณหภูมิห้อง Linguistic Value ผมให้หนาวสบายร้อนนะครับ Dynamic Range ผมให้ 17ถึง34 องศานะครับ Membership Function ผมให้หนาวเป็น L function สบายเป็น T function ร้อนเป็น Gamma function นะครับ ก็จะได้กราฟดังรูปนี้ครับ ถ้าเป็นหนาวจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วสบายก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วถ้าร้อนจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ เรามาดูตารางครับ ครับ จากตารางก็คือ ถ้าอุณหภูมิห้องหนาว คนน้อยคอมเพรสเซอร์ทำงานเบา ถ้าอุณหภูมิห้องสบาย คนน้อยคอมเพรสเซอร์ทำงานเบานะครับ แล้วถ้าอุณหภูมิห้องร้อน คนน้อยคอมเพรสเซอร์จะทำงานหนักนะครับ ถ้าอุณหภูมิห้องหนาว คนเท่าเดิมคอมเพรสเซอร์ทำงานเบา ถ้าอุณหภูมิห้องสบาย คนเท่าเดิมคอมเพรสเซอร์จะทำงานคงที่ ถ้าอุณหภูมิห้องร้อนคอมเพรสเซอร์ เอ้ย คนเท่าเดิมคอมเพรสเซอร์จะทำงานหนักนะครับ ถ้าอุณหภูมิห้องหนาว คนเยอะขึ้นคอมเพรสเซอร์ทำงานเบา อุณหภูมิห้องสบาย คนเยอะขึ้นคอมเพรสเซอร์จะทำงานหนักนะครับ แล้วถ้าอุณหภูมิห้องร้อน คนเยอะขึ้นคอมเพรสเซอร์จะทำงานหนัก แล้วเราจะสรุปได้เป็น rule 1ถ้าอุณหภูมิเย็นแล้วคอมเพรสเซอร์จะทำงานเบา rule 2ถ้าอุณหภูมิสบายแล้วคอมเพรสเซอร์ทำงานคงที่นะครับ rule 3ถ้าอุณหภูมิร้อนแล้วคอมเพรสเซอร์จะทำงานหนักครับ ครับ ผมขอจบการอธิบายการบ้านเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ